สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุกูสุคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดมีอะไรจะเอาไปให้ป้าแตนเนาะครับเนาะ ก็มี FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่แซมมี่น้อยเนาะครับเนาะหลังจากที่คุณแม่แซมมี่น้อยมาหาช่องเสี่ยบอยหมูสด หรือว่ามางานลุงพลด้วยนะครับเนาะก่อนที่คุณแม่จะกลับเนาะครับเนาะคุณแม่ก็มีอะไรอย่างหนึ่งฝากให้ผมเอาไปไว้ให้อยู่ที่นาลุงพลเอาให้ป้าแตนเนาะครับเนาะ มันคืออะไร เดี๋ยว FC โปรดติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดว่าเสี่ยบอยหมูสดจะเอาอะไรไปให้ป้าแตนเนาะครับเนาะอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะครับเนาะ เป็นยังไงมาจากไหนโปรดติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดจะเอาอะไรไปให้ที่นาลุงพลอยู่ท้ายรถผมเรียบร้อยแล้ว ถ้าป้าแตนไม่อยู่ก็จะเอาฝากไว้กับป้าคำใสเนาะครับเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชม ไปดูบรรยากาศไปให้กำลังใจช่องเสี่ยบอยหมูสดดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาด้วยครับ FC ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปชม ไปดูบรรยากาศกันครับ FC ไปกันเลย มาถึงเรียบร้อยแล้ว มีผู้ใดอยู่บ่นอขายดีบ่นอเสื้อผ้า โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ็ดอีหยังอยู่มื้อนี้นะ
เพิ่งมาเปิดร้าน
<laughs> อย่างคือนอนตื่นสายเด้อพอฟื้นบ่ให้ตื่นบ่หรือจังได
มันบ่แม่น
ฮะ
ข่อยไปหาเห็ดข่อยฝันว่าเห็ดออก
โอ้
ไปแล้วกับปลูป้าลูอยู่
ขึ้นเลยบ่เฮ็ดกะเก้าหั่นแหละบ่เก้ากะหกแล้วเฮ็ดนี่
แกงกินแล้วสิกินอยู่บ่นั้น
ใส่นี่แกงเฮ็ดบ่โอ้บ่เป็นหยังกินแกงเฮ็ดบ่ได้ตัวเออ
เป็นหยัง
ถ้าเป็นลาบงัวควายซีดนี่กินอยู่ <laughs> เออไว้สรุ่นสิไปได้สิไปกินแกงเฮ็ดมันบ่แม่นผู้เฒ่าเว้ย
วัยสรุ่นวัยสรุ่น
ไว้สรุ่นต้องกิน ก้อยเนื้อจุเนื้อไปจังซั่นแหละ
เออเอากินแต่ของไงเนาะ
เออกินแต่ของไงของน้อยบ่ค่อยกินดอก
เตี้ยบ่กิน
ของเตี้ยๆบ่กินเด้เอออย่ากินของใหญ่ๆเออบ่อยากกินกองเฮ็ด
คนบ่กินแกง
เอ้าเป็นจังไดมาจังไดคือมื้อนี้คือเงียบเหงาแท้ผู้ใดไปใส่เบิด
มื้อนี้ก็เงียบแบบนี้แหละลูก
บ่ลุงพลไปใส่มื้อนี้คือเห็นเงียบๆแท้
คนจักเพิ่นไปใส่เด้อ
โอ้
บ่ทัน
บ่ลุงพลไปเฮ็ดงานอีกแล้วมื้อนี้ลุงพลคนขยันเนาะ
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดวัด
บ่โอ้ลุงพลเป็นคนขยันเพิ่นบอก
ว่ามื้อนี้แหละ
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เออแต่ว่ามื้อนี้ผมมีแนวมาฝาก
อิหยังอีกแล้ว
โอ้มีแต่แนวมาฝาก FC ผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่เซมีน้อย
จะไม่น้อยเฮ็ดหยังอีก
เอากระเป๋าหั่นเด้
เหรอ
โอ้มีแต่เพชรมีแต่พลอย
โอ้โหเพชรพลอย
เออมีแต่เพชรแต่พลอย
ไปไหนแล้วปุ๊
มาเบิงดู
ปุ๊เอ้ย
เออมาเบิงมาเบิง
แม่ได้ปุ๊มาเบิ่งเด้อเพชร พลอยเขามาให้นี่มาเอาเด้อ มารับไป
เนี่ย มารับไว้แต่ว่าเพิ่นก็มาฝากให้ป้าแตนป้าแตนผับบ่อยู่แต่ว่าเอาจังซี่ป้าคำใสเป็นผู้รับไว้ให้ผมแน่
ไปใส่เบิดแล้ว บ่หลายหลายคน
บ่
มันจังฮือห้าแม่ดามันอู้
บ่
โลดเออ
คุณแม่บนอะไรไว้
พูดใหม่
ครับผม
แม่จะไปหาบ้านเช่าอ่ะ
เออชัด
ครับ
แม่จะอยู่ตรงแม่ปุ้ยอ่ะ
ครับผม
อยู่ตรงแม่ปุ้ยให้เสี่ยบอยไปหาแม่ปุ้ยให้แม่หน่อยว่าบ้านเช่าหลังนั้นที่ไอ้คนนั้นเคยอยู่อ่ะ
อ๋อ โอเคไม่เป็นไร stop ไว้
เออหลังนั้นอ่ะ
แต่ว่าคุณแม่อยากว่า
ตรงนั้นมันใส่บาตรได้ตอนเช้าแล้วแม่ปุ้ยก็ขายของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใส่บาตรไปตอนเช้า เดี๋ยวผมจะไปสอบถามให้ก็แล้วกันคุณแม่ไปบนไว้กับปู่ปาริจิตบอกว่าอะไรนะ
มันง่าย บนไว้คือบนให้ลุงพลน่ะลูก
ครับ
นอนดูลุงพลนอนดูมา3 ปีแล้ว
โอ
โอ้
้
ถ้าตุลานี้31ถ้าลุงพลพ้นนะ
ครับ
ย่าก็จะไป
ครับผมจะมาอยู่กี่วันครับ
อยู่ที่นู่น 3 เดือน
3 เดือนคุณแม่จะมาทำอะไร3
3 เดือน
เดือนนี่
ทำความสะอาดหลวงปู่ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับผมครับผมได้ก็แล้วแต่คุณแม่เนาะคุณแม่ผมจะ
เนาะอยากท
ทำตามที่คุณแม่ ความประสงค์ของคุณแม่ก็แล้วกันแต่ว่าคุณแม่จะมาอยู่กับใครล่ะ
ำคนเดียวสิ
อ้าวคุณแม่จะมีรถรับส่งไหมล่ะหรือยังไง
โอ้ เนาะ
รถเนี่ยแม่จะเอาเสี่ยบอยนี่แหละ
โอ้คุณแม่ถ้าเกิดผมไม่ว่างแล้วคุณแม่งานเข้าเลยนะนี่นะผมต้องไปทุกวันไปนู่นไปนี่ด้วยนะแล้วคุณแม่
โอ้ เอามอเตอร์ไซค์ไหม
เออ ฮะ
จะมีรถใครเนาะ
โอ้
ป้าคำใช้เออพ่อปื๊ดพ่อปื๊ด
โอ้พ่อฟื้นแม่คำใส
แล้วพอฟื้นพอฟื้น
เอาพ่อฟื้นก็ได้ป้าคำใสก็ได้
ไว้ก่อน
ติดต่อพ่อฟื้นกับ
จ้ะได้
ป้าคำใสไว้ก็ได้หรือว่าเอาอย่างนี้คุณแม่ อยู่บ้านม่วงมันมีอึ่งก้อยเฮงด้วยนะอึ่งก้อยเฮงเขาขายรถมอเตอร์ไซค์เอามาเอาสักคันไหม
เอาไว้ไปแม่จะหาเสี่ยบอยนี่แหละ
ครับ
เออแล้วก็ไปเลือก
ครับผม
เสี่ยบอยพาไปซื้อมอไซค์ไอ้นั่นนะ
มือสอง
มือสองใช่ไหม
ไปใช้กันนะปื๊ดก่อนลูก
ครับ
ขอเบอร์แม่คำใสไว้ก่อน
<laughs>
ครับผมเอาคุณแม่จดครับผมจะบอกเบอร์แม่คำใสผมอยู่ที่ลานปู่นะตอนนี้นะผมถ่ายคลิปอยู่แต่คุณแม่ก็ได้ออกอากาศ on air อยู่นะตอนนี้นะ ป้าคำใสถ่ายคลิปคุณแม่โทรมาเนี่ยผมอัดคลิปเข้าเครื่องหมดแน่นี่ไม่เป็นไรเนาะ
เออเข้าเครื่องหมด นะ
จ้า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 ดีมากดีมาก
เพราะว่าผมเปิ ดคออยู่เปิดเสียงอยู่ตอนนี้
จ้ะ
จ้าจ้า
นะ ป้าคำใสกำลังอัดคลิปผมอยู่ไม่เป็นไรคุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อทินาทิรีแก้วปลัง
อ๋อ
ที่นาที่
ที่นาที่ดีใช่ไหม
จ้าปีเดียวกับแม่คำใส
ครับผม อ๋อผมสอบถามหน่อยคุณแม่ตอนนี้น่ะอายุเท่าไหร่อย่าบอกนะว่า80 90จะมาอยู่จากไอ้ห้วยน้ำเที่ยงนะ
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแรง
60 66
66เท่ากัน
เบาหวานความดันโรคหัวใจ
ไม่มี
ไม่มีโอเคถือว่าตรวจโรคผ่านทำงานได้แต่ถ้าเป็นเบาหวานความดันนี่
ไม่มี
ทำงานไม่ได้
ไม่มีไม่มี
<laughs> เบาหวานก็ยังทำงานได้อ่ะโอเคเบาหวานนี่คือผ่านแสดงว่าไม่มีทุกโรคเนาะ
ไม่มี
โอเค
โรคนิดหน่อย
ครับผม
บ้างอะไรบ้าง
ครับผมเดี๋ยวเอาอย่างนี้
จด
ผมน่าจะให้เบอร์ป้าคำใสก่อนแล้วกัน ถ้าคุณแม่จะมาหรือว่าคุณแม่จะ on air กับป้าคำใสติดต่อกันก็ได้ แต่ว่าผมจะเอาเบอร์ป้าคำใสให้อ่ะ เตรียมปากกาไว้ กระดาษไว้ เตรียมจดงวดนี้แหละจะออกแน่นอนแหละครับ คุณแม่ จะรวยก็งวดนี้แหละ เออจดไว้ ผมจะบอกแล้วนะครับ ผมจะบอกแล้วนะเลขตัวไหนนี่
บอกแล้วนะ
งวดประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมโอ้ไม่ใช่เขาเอาบอกเบอร์ป้าคำใส <laughs> 0คุณแม่ 096
096
503
503
6341
6341
ครับนี่แหละช่วงนี้คุณแม่กำลังมีช่วงโปรโมชั่นช่วงฝนตกลินอาจจากตัวละ 400 ขายสาวตัวละ 350 บาทครับตัวแม่ตัวนี้
ลดแลกแจกแถม
503 6 3 4 1
1ค่ะ
โอเค คุณแม่นี่แหละได้ อ่ะเดี๋ยวถ้าวางสายผมเสร็จแล้วก็ติดต่อกับป้าคำใสคุยกันได้ on air กันได้เนาะเบอร์นี้ แต่ว่าถ้าเบอร์ผมเนี่ยก็มีแต่ FC มาแล้วผมก็พาเป็นไกด์นำเที่ยวเท่านั้นแต่ว่าไปรับไปส่งก็ให้ป้าคำใสก็แล้วกันอยู่ใกล้ๆถ้าไม่เป็นเบาหวานความดันเดินออกกำลังกายมาวังปู่ก็ได้ ไม่ไกลคุณแม่โลครึ่ง
โอ้ยพ่อฟื้นไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงพ่อฟื้นนะคะ
ฮะ
แม่จะต้องไปอยู่ใกล้ป้าคำใสนี่แหละ
ได้ได้ได้ป้าคำใสมีของกินเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเห็ดอะไรทุกอย่างคุณป้าคำใสทำให้กินก็ได้ แต่คุณแม่มาอยู่นี่ก็แล้วกัน 60 กว่าปี ถ้ายังแข็งแรงไม่เป็นเบาหวานความดัน ไม่มีอะไรโรคอะไรทุกอย่าง ป้าคำใสรับ
เป็นอะไรเลย
แต่ถ้ามาแล้วออดออดแอดโน่นนี่นั่นป้าคำใสก็บอก เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ <laughs> เออ ผมต้องสอบถามก่อนไง ผมต้องสอบถามก่อนไง ว่าถ้าคุณแม่มา ถ้าจะมาก็ต้องบอกลูก บอกญาติ บอกหลานบอกอะไรทุกคนนะ อย่าหลบๆซ่อนๆ แล้วโกหกและนั่งรถทัวร์มานะ เพราะว่ามายูทูบเบอร์อยู่ที่นาลุงพลก็ต้องถ่ายคลิปอาจจะต้องถ่ายคลิปคุณแม่ตลอดแล้วลูกสาวแล้วอยู่กรุงเทพแล้วจะบอกว่าเอ้าคุณแม่
ถ่ายตลอด ไปได้ยังไง
ไปได้ยังไง เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวโน่นนี่นั่นอีกคุณแม่ต้องบอกลูกก่อนนะก่อนที่จะมา
เคยมี เคยมีค่ะ
โอเค ถ้าเป็นไปได้ก็เซ็นหนังสือรับรองแล้วก็แนบมาด้วย เออ
เออทดสอบ
โอเคคุณแม่ก็ผมก็ถ่ายคลิปอยู่
ขอให้ลุงพลรอด
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่นะคุณแม่เพราะว่าเสียงคุณแม่ ผมถ่ายคลิปก็ต้องให้มันตลกให้มัน
อีก 2 นาทีอีก 2 นาที อีก 2 นาที
โอเคครับผมอ่ะอย่างนี้คุณแม่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรแล้วหลังจากที่คุณแม่วางสายก็ติดต่อป้าคำใสได้เลยนะเบอร์นี้แหละ
จ้าจ้าจ้า
แต่เดี๋ยวก่อนผมจะไปธุระบ้านม่วงวันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปแวะถามแม่ปุ้ยดูว่าบ้านหลังนี้นะมันว่างไหมถ้าว่างเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเบอร์นี้นะ
จ้าจ้าเบอร์นี้แหละลูก
โอเคเดี๋ยวผมประสานงานให้ขอให้คุณแม่ได้มาถึงวังปู่ปาริจิตมาอยู่กับป้าคำใส3
ค่ะ
เดือนก็แล้วกันเนาะ
มาขายผ้าด้วยกัน
มาขายป้ามาขายเสื้อกับป้าคำใสนี่แหละอยู่นี่แหละเนาะ
มาขายเสื้อผ้าผ้าถุงกางเกงกระโปรง
ใช่ใช่ช่วยป้าขายเสื้อ
โอเค
ทำนู่นทำนี่ก็ก็แก๊กแก๊ก
ได้ครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกป้าคำใสทำเองมานั่งขายผ้านี่แหละ
ได้ โอเคครับผมแค่นี้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณครับเสี่ยบอยขอบคุณครับขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองมีเงิน
ครับ ครับสวัสดีครับ
รวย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 ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณแม่สาธุ
สาธ สาธุสาธุสมพรปาก
ุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับโอ้โห วันนี้ FC มารอลุ้นกันว่าผมเอาอะไรมาให้ป้าแตนเนาะ ของฝากจากคุณแม่เซมิน้อยเนาะโอ้โห นี่เป็นกระเป๋าใบใหญ่เลยนี่ป่ะผมยกไป ใบใหญ่ๆเลย กระเป๋าเอาป้าคำใสมายกดูดิลองดู
กระเป๋า
โอ้ <laughs> นี่
เดี๋ยววาง
มันคืออะไร อันนี้เป็นของฝากจากคุณแม่เซมิน้อยหลังจากที่คุณแม่เซมิน้อย เอาว่าอีใน FC เดี๋ยว ทำให้มันตื่นเต้นหน่อยอันนี้นะเป็นของฝากจากคุณแม่เซมิน้อยเอามามอบให้กับป้าแตนเนาะ
เซมี่น้อยนะคะ
ป้าแตนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในเปิดลองดูดิ
เปิดนะคะ
FC ลองมาดู
เปิดออกดู ภูเขาไฟอะไรมันอยู่ที่นี่โอ้โห
โอ้ <laughs>
มีแต่ทองแต่
พูดอ่ะ
ทรัพย์สินเงินทอง
ทองอ้าวนี่ยก
โอ้สาธุสาธุ
อะไรเนาะอันนี้
สินเงินทองเพชร
พูดอ่ะ
นะคะ
ทอง
หนักมากๆนะนี่นะ
เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะโอ้โห้
พูดอ่ะ โอ
นะคะ
พูดอ่ะโอ้ป้าคำใสพูดอ่ะโอ้โห นี่
สีเขียวสีอะไร
ไหนมีทุกอย่างนี่ FC ครับพูดอ่ะ
นี่ค่ะ
ป๊อดเหมือนกับเราอยู่ในขุมทรัพย์เนาะ
เจอขุมทรัพย์แล้ว
ฮะเจอขุมทรัพย์แล้ว
เจอขุมทรัพย์แล้ว
ป๊อดวันนี้ป้าคำใสรวยแล้วครับ
ไม่ใช่แต่ป้าคำใสนะแม่ดาแฟมิลี่ก็รวย
แม่ดาก็รวย รวยกันหมดทุกคนเลยวันนี้นะ
เราจะเอาไหนดี
โอ้โห
นี่เจ้าไหนดีพูดนะ
โอ้ยสั่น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 
สั่นไปหมดแล้วพูดนะ
เจอเงินเจอทองสั่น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  เอาไหนดี
พูดนะ โอ้สั่นแล้ว โอ้
สั่นสั่นอ้าแม่ดา
พูดนะเอาแม่ดาพูดนะ
อุ้ย
ป๊าด
อะไรมันจะเป็นอย่างนี้สีแดง
ทอง
แพงกว่าทองอีกนะนี่
ทองทองทอง FC น้องปู ทอง
โอ
ทอง
้
เสื้อด้วย
นี่
ทอง
อันนี้ของฝากจากคุณแม่
อันนี้เงิน
แซมมี่น้อยเนาะดูดอกโอ้โหมีแต่
เงิน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอันนี้
เงินมีแต่ทอง ไหนอะไรป้าคำใสอะไรเนี่ย
โอ้ที่รัดผมลูกเนี่ย
โอ้
นี่นะที่รัดผมด้วยนะเนี่ย
ยน่ารักจังเลย
ผู้ รัดผม
อ้าว
นี่
ไหนบอกว่าเอาไปให้ป้า
ฮะ
ไหนบอกว่าเอาไปให้ป้า
ก็เอาให้ป้าแตน
เอาให้ป้า
อ้าวแล้วทำไมเรา
เอาให้ป้าแตนด้วย
แตน
มาจกอ่ะ
เอากระจกมันจะเป็นไร
ก็ดูก่อน
ก็เขามาให้แจกแล้วก็เอาไปให้ป้าแตน
แจกเอามาให้แจกยูทูบเบอร์นั่นแหละ
เอาแค่นี้
เอาไปให้ป้าแตนแจก
ป้าแตนก็
ใช่
ก็เป็น
แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยก็เอามาให้ป้าแตนมันไม่หมดมันเยอะมากเยอะมาก
ป้าใส่ก็จะเอาแค่นี้แหละค่ะ
คุณแม่เซมี่น้อยว่า ก็เอามาให้ป้าคำใสแล้วก็ยูทูบเบอร์เลือกก่อนเลือกว่าจะเอาตัวไหนคนละเส้นสองเส้น
เขาบอกว่าให้ ให้ป้าแตน
แต่ที่เหลือก็ให้ป้าแตนแต่ว่าเอาเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วให้ป้าแตนแจก
ให้ป้าแตนแจก
ไม่อันนี้เราเอา
เอาใส่กระเป๋าไว้
เราค่อยเอาแต่อันนี้อันใหญ่ๆเอาไว้
อันนี้ก็ ป้าคำใสก็แกะมาดูเฉยๆเนาะว่ามันคืออะไรก็ให้ FC ได้เห็นว่า
เราก็เลือกเอาอันนี้ โอ้ ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ก็ถ่ายคลิปให้ FC ดูว่า
โอ้ยทอง 10 บาท
นี่เห็นไหม ทอง10 บาทเนี่ย
เจอแล้ว10 บาทรวยแล้ว
นี่ <laughs> อันนี้คักขนาดเลย ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณคุณแม่อะไรนะ
ออกในคลิปเลย
คุณแม่เซมมี่น้อย
คุณแม่เซมมี่น้อยนะคะ
คุณแม่เซมมี่น้อยมาให้ผมนี่แหละ
สาธุสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะคะ
ก็ ขาผมคุณแม่ก็
อันนี้
รวยไปด้วย
จะ
ทอง
กันนะคะ
เอามาให
ทอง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 ทอ้ง
ป้าแตนแล้วก็แจกยูทูบเบอร์
ทองทองทอง
อุ้ยรวยไป
นั่นแหละ
นะคะนี่
ด้วย
นี่แหละ
เอาเข้าเอา
กันเลยนะคะ
เอาเข้าเหมือนเดิม
เข้าลูก เอาเข้าเหมือนเดิม
อันนี้ก็วัตถุประสงค์ก็จะเอามาให้ป้าแตนแจกกับยูทูบเบอร์ที่อยู่ในทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
แต่ป้าคำใสทำไมอยากขโมยเอาวะ
นะครับ
สร้างว่าไม่ได้อยากขโมยแล้วอันนี้ใส่แล้วถอดไม่ได้ค่ะ
สร้างวาแถวบาทนี่ ครับผมอันนี้ก็ไอ้แกะออกมาซะก่อน FC ก็อย่าเพิ่งดราม่าเด้อแต่ว่าเราออกมาถ่ายคลิปให้ FC ได้เห็นอยู่ว่าคุณแม่เซมิน้อยก็จะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ข้างใน ไม่ใช่ว่าเปิดกระเป๋าออกมามีเส้นสองเส้นเนาะอันนี้ก็
นั่นแหละอยากให้ดูนะคะ
อยากให้ FC ได้เห็นว่ามันคืออะไรบ้างที่อยู่ในกระเป๋านี้เนาะก็เลย รูดซิปกระเป๋าออกมา
เจมมี่น้อย อาจจะไม่รับกับป้าแตนแล้วเพราะว่าขโมยเอาก่อนแล้วนะคะ
<laughs>
3 เส้นนะคะอยากได้
สามเส้นเนาะ โอเคเอาให้ป้าคำใสสามเส้นก็แล้วกันเนาะครับเนาะคุณแม่เสียพี่น้อยแต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่
จะไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ จ้า ก็โอ้ หกแล้วหกแล้ว นี่
ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
เยอะนะคะ
นี่ครับเนาะ
ให้ป้าแตนแจกยูทูบเบอร์รำ
ก็จะให้ป้าแตนเอาไว้แจกยูทูบเบอร์ไว้ใส่ลำเนาะหรือว่าแจ้กเอาไว้แจกงานวันเด็กหรือแจกใครก็ได้ที่เข้ามาที่วังปู่ปาริจิตเนาะก็แล้วแต่ป้าแตนจะแจกใคร
หรือแจกใครก็ได นะคะ จ้า ใช่ใช่ใช่นะคะเอาเก็บไว้นะคะ
แต่ว่าก็ขออนุญาตเอาให้ป้าคำใสจากสองเส้นหน่อยเด้อ <laughs> เอาให้ป้าคำใส
สองเส้นเอาไปแล้วไว้ให้ลูกสาวแล้วก็
สองเส้น เอาไว้ให้ลูกสาวไว้ใส่ลำ
ข้าพเจ้าอันหนึ่งอันสไตล์นี้ก็เอาไว้ให้ลูกสาว
อันนี้ก็อะไรนี่ สไตล์นี้ไว้ให้ลูกสาว โอเคก็ไม่เป็นไร
เวลาจะไปรำกับปู่
แต่ว่า
แม่ดาขอเส้นหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เอากี่เส้นเขาถ่ายคลิปให้
ก็แล้วแต่ก็เห็น
FC ได้เห็น
เอาเส้นหนึ่ง
หมดนะคะ
อัน
แม่เจมมี่น้อยอยากให้น้องลาล่า
นี้ก็จะให้แม่ดาหนึ่งเส้น อันนี้ก็จะเอาสองเส้นเนาะ โอเคเอาไหมสักหนึ่งเส้นไหมเอาหนึ่งเส้น เพราะว่าก็คุยกับคุณแม่แซมมี่น้อยแล้วล่ะก่อนที่จะเอาเข้ามาก็บอกว่าเอา เอามาฝากไว้กับร้านป้าคำใสแล้วก็จะให้ป้าคำใสเอาไปมอบให้กับป้าแตนอันนี้เอาหนึ่งเส้นเนาะ สีเงินสวยๆ
ขอบคุณเสี่ยบอยนะคะ
ครับผม
ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
โอเคครับผม
เอาหลายเทบัดนี้
ขอบคุณคุณแม่
ครับผมอันนี้เอามาก็ได้ถ่ายคลิปก็เรียกป้าคำใสทุกท่านแล้วก็ที่อยู่งานลุงพลยูทูบเบอร์เนาะ
คุณป้าแตนเอ้ยเอาเลย 3 อันเด้
ได้มาถ่ายคลิปก็ให้ FC
อ
ได้ดู ได้ดูว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในเนาะครับวันนี้ป้าคำใสก็รวยรวยและรวยแล้ว <laughs> อ่ะก็
รวยรวยรวย
ผมก็ให้คนละหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นตามที่วัตถุประสงค์ของคุณแม่แซมมี่น้อยเนาะเพื่อนก็อาจจะให้ผมเอามามอบให้กับป้าแตนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นป้าแตนผมก็เลยอ่ะให้ป้าคำใสเป็นผู้รับมอบก็แล้วกันเนาะเพราะว่าคุณแม่แซมมี่น้อยก็โทรมาหาผมแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆ
แม่ดาปุ๊
ให้ผมเอาเข้าไปเนาะ
แม่คำใส นะคะ
วันนี้ผมก็ให้แม่ดาแล้วก็น้องปุ๊แล้วก็ป้าคำใสคนละ1เส้น2เส้นเนาะเพราะว่าตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่เซมมี่น้อยเนาะว่าจะให้ผมมาฝากกับป้าคำใสไว้ เพื่อจะให้ป้าคำใสเอาไปให้ป้าแตนเนาะครับเนาะแต่วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปสนุกสนานให้แม่ดาป้าคำใสน้องปุ๊ได้ถ่ายคลิปด้วย แต่ว่าวันนี้ก็เลยเอามาฝากไว้อยู่ที่ร้านป้าคำใสแล้วครับแจกคนละ1เส้นเรียบร้อยแล้วตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่แซมมี่น้อยเนาะครับเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ